สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ สาวสวยก็แอบหลับเนาะจ้ะเนาะ ยืนหลับมาอัปเดตช่วง อันนี้กี่โมงคะ เกือบเที่ยงนะจ๊ะเนาะ มาอัปเดตให้แม่ๆเนาะค่ะเนาะ ให้แม่ๆทุกท่านได้ดูนี่ค่ะคฤหาสน์ของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ สาวงามของเฮาทั้งสอ
อ้วนเขารายงานตัวเช้าเที่ยงบ่อ้วน
งจ้ะ
เช้าแลงบ่
นะคะยายคำแพงแดดอากาศวันนี้ร้อนมากเลยจ้า คนป่วยเฮาก็ยืนรับอยู่นะจ๊ะยืนรับอยู่แม่ป้อนยาก็บ่เอานำแม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่ก็ได้ป้อนยาเอาข้าวป้อนนางก็บ่เอาเอามะขามป้อนมะขามเปียกเนาะค่ะ มะขามเปียกใส่ยานางก็ไม่เอาค่ะ ต้องได้ยัดยาใส่กล้วยนะคะเอายาใส่กล้วยค่ะแล้วแอบวางไว้นะคะ แอบวางไว้นะคะเนาะ เอายาใส่กล้วย ก็เอาวางไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะต้องได้ใส่กล้วยนะคะต้องได้ใช้กล้วยค่ะกล้วยสุกนะคะแม่จ๋า นะคะข้าวก็ไม่กินแล้วนะคะ มะขามเปียกก็ไม่เอาแล้วฉลาดแห้งจากเขาฉลาดมาก คือถ้าแม่ควานเอาให้คือแม่ควานต้องใส่ยาเขาก็ต้องเอาออกก่อน เอามือเขาบีออกก่อนนะจ๊ะเนาะเพื่อให้ฮู้ว่ามียาหรือบ่มียาจ้ะตอนนี้ แม่ควานก็ต้องได้ไป หากล้วยนะจ๊ะเนาะ ต้องได้ไปเอากล้วย ฝาก ญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ทางข้างเนาะจ๊ะเนาะ ได้หากล้วยมาให้เนาะจ๊ะเนาะไปซื้อกล้วยมาไว้ป้อนยาเพิ่นจ้ะ เมื่อเช้าก็เหมือนจะโอเคนะคะพอสายมาหน่อยก็ กินหญ้าหน่อยนึงจ้ะแล้วก็ยืนหลับสงสัยจะเพลียเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกด้วยปวดท้องด้วยคงจะไม่ได้นอนนะคะเพราะว่าพ่อควานกับแม่ควานก็ผลัดกันดูนะคะ3คนเนาะ ผลัดกันจอบเบิ่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ นอนพุดนอนพุดนั่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้นอนอยู่กับบ่โดนดอกจ้ะฝนปล่อยๆทั้งคืนนะคะ เขาก็นอนไม่สบายตัวเท่าไหร่บวกกับที่เขาไม่สบายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มายืนหลับจะแอบหลับ อาการ โดยรวมก็ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ให้ยาแก้ปวดแต่ป้อนยา ไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะบ่ให้ความร่วมมือแม่ควานสักเท่าใดเลยจ้ะ กล้วยนะคะ กล้วยก็หายากเนาะค่ะเนาะกล้วยสุกเนาะจ้ะ ก็ให้ น้องสาวนะคะให้ญาติญาติที่อยู่ข้างๆแกไปหามานะคะ หามาให้ ก็ได้2 หวีจ้ะวันนี้เนาะ หาซื้อมาให้ไว้ถ้าป้อนยารอเพื่อนเนาะจ้ะเนาะต้องเอายาใส่แล้วก็วางไว้ ถ้าเอาไปให้เขาเขาคงจะรู้ว่าแม่ป้อนแอบใส่ยาในกล้วยให้เขาอะนะคะ ก็เลยต้องเอาวาง แอบวางไว้ เผื่อเขาหิวเขาก็จะหยิบกินนะคะ แต่ว่าเศษยายคำแพงส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันเอี่ยเพิ่น ห่วงน้องหลายจ้ะเพิ่นก็ย่านน้องอ้วนบ่เนาะจ้ะเพิ่นก็ต้องเรื่องกินให้พี่ชิมก่อนประมาณนี้ไหมคะ เรื่องกินขอพี่ชิมก่อนนะน้องละอองดาว เดี๋ยวแม่จะ แอบเอายาใส่เพิ่นก็สิว่าจังสันตี้ เพิ่นก็เอาไปก่อน นะคะเนาะ นี่ก็คือ โดยรวมของเพิ่นนะจ๊ะแดดวันนี้แรงมากจ้ะร้อนมาก นอนนะคะแม่จ๋าเบิ่งเพิ่นนอน ยืนหลับจะเดินหลับ วันนี้พ่อควานพาเดินนะคะ พาเดินเล่นเดินออกกำลังกาย ก็ อึออกหน่อยนึง แต่วันนี้ยังไม่ฉี่เลย กินน้ำลงไปก็ยังไม่ฉี่เลยค่ะ ถ้าฉี่ออกก็คงจะโอเคกว่านี้ ก็คงจะ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ดีขึ้นตามลำดับนะคะเนาะ แม่ควานกับปกาลงไปหานะคะเนาะเพิ่นนอนอยู่ไหมเพิ่น อยากให้เพิ่นพักผ่อนนะจ๊ะเนาะยืนหลับ ลมก็จะประมาณนี้นะคะเนาะหลบไปก่อนเนาะลูกเนาะดีก็ยืนตากแดดนะคะ สาวสวยกะ ฝนตกมันก็เป็นดินโคลนนะคะเนาะชอบเลยค่ะ เขาสปาไว้พ่อควานอาบน้ำให้เมื่อเช้าก็ไม่ ยังสปาอีกค่ะ ชอบชอบชอบมากค่ะ ชอบมาก ยายคำแพงของเราเนาะเจ๊ใหญ่ค่ะ เจ๊คำแพงค่ะเนาะ ละอองดาวก็หลับแล้วแม่ควานบอกกายางลงไปไกลๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าให้เล่าพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ เมื่อคืนก็ไม่ได้หลับเต็มอิ่ม วันนี้ก็คงจะเหนื่อยเพลียกับการที่ปวดเมื่อวานนะคะ ผุดลุกผุดนั่งนะคะ เมื่อวานน่ะ คงจะเพลียตั้งแต่วันนั้นนะคะ แล้วเมื่อคืนบวกกับฝน ฝนปล่อยๆมาก็ทั้งคืนคงจะนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ บวกกับที่ไม่สบายด้วยค่ะ ก็เลย วันนี้ก็ยืนหลับค่ะ ยืนหลับตามที่แม่ๆเห็นนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านที่เป็นห่วงนะคะเนาะ ที่เป็นห่วงสองสาวของเรา ขอบคุณทุกๆความเมตตาที่มีให้นะคะ มีให้สองสาวของเฮาเนาะจ้ะเนาะขอขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้เราและครอบครัวของเราเนาะค่ะเนาะพูนสาวกระปุกออมสินอุ้มลุมอยู่ สวยยืนหนึ่งยังไงก็สวยนะคะ สวยเปล่งประกายเลยจ้ะแม่จ้า หญ้าเพิ่นก็เหลือน้อยนึงนะจ๊ะนะก็สิได้จักอาทิตย์หนึ่งอยู่ดอกเนาะจ้ะนะอยู่นี่ก็ได้ ทยอยบวกไปกับต้นสับปะรดนะคะ ตอนนี้ละอองดาวยังไม่ให้กินต้นสับปะรดนะคะ ให้กินหญ้าไปก่อน เพราะคุณหมอบอกไว้ว่ายังไม่ให้กินนะคะ รอให้เขาท้องเขาปกติก่อนนะคะ ก็จะให้กินหญ้านะคะ กินหญ้ากินกล้วยประมาณนี้ค่ะ กล้วยสุกเอามาเอาป้อนยานะคะ ให้กินยา ลดกรดจ้ะ ช่วงนี้ก็กินยา กล้วยข้าวเหนียวก่อนหน้ากินข้าวเหนียวค่ะยัดใส่ข้าวเหนียว แต่ตอนนี้รู้ทันแม่ควานแล้วค่ะ ก็เลยเป็นกล้วยหวานๆหน่อยนะคะ กล้วยสุกค่ะ กล้วยสุกงอมนะคะ อันนี้ก็คอยแอบกินกับคุณพี่เขาเอ้ยคุณน้องเขาไปด้วยค่ะ คุณพี่ห่วงจ้ะ ต้องคุณพี่ชิมก่อนนะน้องประมาณนี้ค่ะ แม่จ๋า นะคะ แดดวันนี้ก็ร้อนมากๆภาวนาอย่าให้ฝนตกนะคะ นะคะเนาะ ถ้า ละอองดาวโอเค ปกติขึ้นแล้วนะคะเนาะแม่ควานก็สิเปิดไลฟ์นะคะเนาะ เปิดไลฟ์ผลไม้เพื่อเป็นทุนนะคะ ในการเอาดินมาถมเนาะค่ะเนาะถมนะตรงนี้ตรงเขาอยู่เนี่ยจ้ะ เพราะว่าฝนมามันก็หน้าฝนนะคะ ฝนมาช่วงนี้ก็จะท่วมหมดค่ะแม่จ๋า แม่ควานก็เลยว่าสิเปิดเนาะค่ะเนาะ หาดินเราต้องใช้100 รถจ้ะแม่จ๋ารถละ350นะคะ แม่ควานก็สิพยายามสู้ๆนะคะ ให้เขาบ่ต้องได้ แช่ น้ำฝนเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนถ้าตกหนักคงจะสภาพเขาคงจะสวยสวยกว่านี้ค่ะอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ โคลนเขายังไม่หนาค่ะ <laughs> ถ้าฝนตกหนักๆมาก็คง ท่วมอะค่ะ ท่วมเพราะตรงนี้ทุกปีน้ำท่วมจ้ะมันจะเป็น ที่ลุ่มมากนะคะที่อื่นเขาก็เอาดินใส่เพิ่นแล้วเพิ่นฮ้อนเด้นี่เพิ่นฮ้อนเด้นี่ อยากเล่นน้ำแม่นบ่เดี๋ยวเอาไปให้เล่นเด้อ เดี๋ยวให้อีพ่อเอาออกมาเนาะ ให้อีพ่อเอาออกมาให้เล่นเนาะ เย้ ผุ่นหูเพิ่นพึ่งฟัง น้องเพิ่นก็ยืนหลับอยู่พุ่นจ้ะ ชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะแม่ควานนั่งนี่อยู่นี่ยังบ่ทันได้ละอองดาวยังบ่อึยัง บ่ฉี่เลยนะคะ ยังไม่อึยังไม่ฉี่นะคะ แต่ก็ผายลมออกเป็นช่วงเป็นระยะนะคะ ตอนนี้กำลังใช้สมาธิในการยืนหลับอยู่จ้ะ นะคะก็มาอัปเดตให้แม่ๆนะคะ อัปเดตให้แม่ๆได้ดูได้รู้ข่าวนะคะ แม่ๆทุกท่านเป็นห่วงนะคะเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับความเป็นห่วงสำหรับคำแนะนำ สำหรับความห่วงใยเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณที่เมตตาสองสาวและครอบครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะที่เป็นกำลังใจ ที่เมตตา สองสาวของเฮาและครอบครัวของเฮาเนาะจ้ะคุณแม่จ๋า ผายลมอีกแล้วคุณพ่อยกหางขึ้นอีกแล้วคุณ นี่ค่ะ นี่ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วจ้า ขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ แม่ควันก็สิไปเอาเพิ่นไปเล่นน้ำแล้วจ้ะสาวคำแพงนะจ๊ะเนาะเพิ่น <laughs> โยนขี้ดิน คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปลงซ้ำนี้เนาะค่ะแม่จ๋าขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกๆกำลังใจทุกๆความห่วงใยค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะละอองดาวสวัสดีสวยสิลูกสวัสดีสวย มิบมิบสายตา
ดีสวยเบิ้งสวัสดีสวยเร็วสวัสดีสวยลูก
สวย ยังโอเคอยู่ไหมสวย
สวย สวยเร็วสวย
สวย
สวยกันสวัสดีสวย สวยกันเร็ว สวัสดีสวย สวยไหมลูก
สวยเร็ว
สวัสดีสวยเร็ว
น้อยๆก็เอา โอเค บายบายจ้า